พี่เปรียบกาแฟเหมือนอะไรคะ
เหมือน
ลมหายใจเลยค่ะ
ทำไมคะ
ขาดไม่ได้เลยค่ะ ต้องแบบกินทุกวันเพื่อมีชีวิตอยู่
เปรียบกาแฟเหมือนเพื่อนครับผม
ทำไมคะ
เปรียบกาแฟเหมือนอะไร
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่ออิ่มค่ะ
เหมือนแฟนค่ะ
ทำไมคะ
เพราะว่าขาดไม่ได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อหนึ่งครับ
เปรียบกาแฟเหมือนชีวิตครับ
ทำไมคะ
เพราะว่ากาแฟมันขมเหมือนชีวิตเลยครับ
ความหลากหลายของชีวิต
พี่คิดว่ากาแฟแต่ละตัวมีความหลากหลาย มี character ที่แตกต่างกันทำให้เราอยากได้รู้จักเขามากขึ้น
เปรียบกาแฟเหมือน
ผู้ชายค่ะ เวลาที่ได้เจอแล้วใจสั่นทุกทีที่เจอเลยค่ะ
เปรียบกาแฟเหมือนความรู้สึกครับ
เปรียบเหมือนงานศิลปะครับ
ความรู้สึกมันมีหลากหลายเนาะมีทั้งเข้มข้นนะครับอ่อนหวาน
พูดดีมากเลยค่ะ
เหมือนพระอาทิตย์ละกันค่ะ เพราะว่าพอนึกถึงกาแฟเราก็จะนึกถึงตอนเช้าวันอาทิตย์อะค่ะ ว่าจะทำให้ตื่นนอนค่ะ
ชอบแบบไหนชอบสไตล์แบบไหนเราก็จะทำกาแฟออกมาแบบนั้นครับ
กาแฟก็มีรสชาติ มีรสสัมผัส มีแหล่งที่มา มีวิธีการชงที่แตกต่างกันก็เหมือนความหลากหลายในชีวิตของเรานั่นแหละ
ขอบคุณมากค่ะ